กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันแล้วก็กับผมMotorBeeนะครับผมห่างหายไปนานมากนะครับไม่ได้ทำคลิปเนาะก็เพราะว่ามัน อุปกรณ์นะครับเครื่องมือบางทีมันก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะวันนี้นะครับก็จะมา เขาเรียกว่ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับว่าเฮ้ย ความจริงแล้วเนี่ยอุปกรณ์เราเนี่ย มันควรมีอะไรบ้างติดบ้านไว้อย่างน้อยก็ดีนะครับผมก็ เครื่องมือช่างเนี่ยมันก็เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านในบ้านเรานะครับท่านผู้ชมก็ถ้ามีไว้นะครับเกิดบ้านซ่อมแซมมีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็ซ่อมแซมได้อุปกรณ์พื้นฐานก็จะเป็นพวกประจงประแจที่ท่านเห็นอยู่แล้วพวกประแจ นะครับตั้งแต่เบอร์8นะครับจนถึงเบอร์23หรือว่า32เลย ยิ่งเป็นแหวนปักใต้อะไรพวกนี้ก็ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็มีพวกเข็มล็อกนะครับผมประแจคอม้าเอาไว้เปลี่ยนก๊อกนุ่งก๊อกน้ำอะไรพวกนี้ถ้ามีก็ดีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือไฟฟ้า ที่เราควรมีนะครับแล้วก็ ที่บางอย่างนะ เขาเรียกว่าที่บ้านเราควรที่จะติดตัวไว้ที่บ้านบ้างก็ดีนะครับนั่นคือในเรื่องของหินเจียกับสว่าน อันนี้เป็นหินเจียนะครับเป็นเครื่องเจียที่ ผมใช้งานอยู่เป็นประจำทุกครั้งนะครับที่มีงานตัดลงตัดเหล็กทำนู่นทำนี่สารพัดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่เป็นหินเจียนะครับนี่ก็เป็นของฮุนไดนะ รุ่น HD 150 อันนี้ ทนมากผมใช้มาตะบี้ตะบันเกือบจะ 3-4 ปีแล้วมั้งเนี่ยผ่านมาศึกคาทั้งปูนทั้งเหล็กทั้งไม้มอเตอร์เขาสูงนะครับความร้อนเนี่ยเริ่มมีละเพราะว่าอายุมันนานแล้วก็จะระบีได้บ้างไม่ได้อัดบ้างอะไรทำนองนี้นะครับก็ถือว่านี่แหละคือสิ่งที่เราควรมีนั่นคือเรื่องของหินเจีย ต่อมาก็เป็นในเรื่องของสว่านนะครับผม อันนี้เป็นของสว่านที่เราควรมีไว้เจาะพุ่งเจาะพุกขันนงขันน็อตอันนี้เป็นสว่านไฟฟ้าตัวเล็กนะครับถ้าเป็น น็อตโครงหลังคาขันเหล็กขันไม้เนี่ยก็ ควรที่จะมีเหมือนกันนะครับแต่ดูดีๆนะครับบางทีเนี่ยเอาจริงนะติดในบ้านเนี่ยควรจะมีเขาเรียกว่าสว่านที่สามารถจับดอกได้ประมาณ10 มิลถึง13 มิลเพื่อใช้งานในเรื่องของอเนกประสงค์ได้มากยิ่งขึ้นสว่านประมาณที่ผมเอามาโชว์เป็นตัวอย่างอันนี้เล็กเกินไป นะครับอันนี้เล็กเกินไปนะครับควรจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ผมเป็นไร้สาย เป็นสว่านแบตไร้สายนะครับก็ ตอนนี้ผมสามารถผมจบคุณได้สังเกตนะผมจะมีแต่ของคุณใดนะของก็ดีจริงๆก็ถือว่า มีไว้ติดบ้านก็หายห่วงเดี๋ยวนี้บางทีเนี่ยไฟฟ้าดับหรือว่า ไฟฟ้าดับหรือไฟไหม้หรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยเราไม่ต้องพ่วงปลั๊กไฟนะครับสว่านแบบนี้มันตอบโจทย์นะครับผมตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ บางทีหลายคนกังวลว่าเฮ้ยหัวเนี้ยมันจะพังง่ายป่ะใช้งานไปบ่อยๆนะครับเราเก็บไว้ใช้ในบ้านนะครับผม ต่อให้เป็นงานช่างมันก็โอกาสที่มันจะพังมันมีสูง มันก็มีแหละแต่มันก็ ใช้งานได้พอสมควรแหละถึงจะพังนะครับไม่ใช่ว่ามันจะ ไม่มีอันไหนที่มันจะไม่พังเลยมันมีนะครับแต่คือเป็นแค่ว่ามันก็จะใช้ระยะเวลาแต่นะครับพอสมควร นะฮะแต่นี่ผมก็ ฮุนไดนะครับนี่ก็เป็นรุ่น HD 690 นะนานละประมาณ 3-4 ปีแล้วตั้งแต่เขาออกมาใหม่ๆนะครับผมก็เป็นสว่านไร้สายเดี๋ยวนี้มันมีสว่านไร้สายที่เป็น brushless ก็คือว่าพวกแปลงพวกที่มีแปลงถ่านนะครับก็เราก็สามารถลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับผม นี่แหละก็มีประมาณนี้อุปกรณ์พื้นฐานที่ในบ้านเราควรจะมี นะครับผม นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสว่านเจียนะครับพวกตู้เชื่อมนะครับจะมีไว้ก็ดีเหมือนกันแต่ก็ต้องดูว่าเชื่อมเป็นหรือเปล่า นะครับแต่การเชื่อมเหล็กเนี่ยมันก็ ไม่ได้ยากมากนะครับก็ ดูแล้วกันว่าไอ้ตู้เชื่อมที่เราซื้อมามันแอมเต็มไหมมันเป็นแอมจริงหรือเปล่ามันเป็นแอมหลอกหรือเปล่ามันจะมีนะครับตู้เชื่อมทุกตู้เนี่ยมันจะมี nameplate อยู่เดี๋ยวผมขึ้นรูป nameplate ให้ดูมันจะมีบอกนะครับว่าตู้นี้ปรับไฟสูงสุดได้เท่าไหร่และใช้งานกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับผมไม่ใช่ว่าบางทีหลายคนไปซื้อตามใน โซเชียลนะครับแล้วก็พอมาใช้งานจริงปุ๊บมันใช้งานไม่ได้ แล้วก็อาจจะมาโทษตัวเองว่าตัวเองไม่มีฝีมือหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีตู้เชื่อมมันก็มีส่วนเหมือนกันนะครับที่ทำให้เราในเรื่องของงานเชื่อมเนี่ยมันเป็นเรื่องจากเรื่อง ปกติอาจจะเป็นเรื่องยากหรือว่าง่ายมันก็อยู่ที่ตู้เชื่อมเหมือนกันสองอย่างครับตู้เชื่อมกับรถเชื่อมแล้วก็ในเรื่องของการฝึกเชื่อมเนี่ยคุณสามารถดูใน YouTube ได้ครับไม่ใช่เรื่องยาก นะครับผมโอเคนะครับนี่ก็คือในเรื่องของเครื่องมือสามัญประจำบ้าน ที่ทุกท่านควรจะมีนะครับผมก็มาบอกกล่าวนี่เพราะว่าเรา มีเครื่องมือช่างอยู่ที่บ้านมีอุปกรณ์ช่างไว้ที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายเกิดวันดีคืนดีเราไปเรียกช่างมันก็ลำบาก นะครับผมเรามีติดตัวไว้มันก็ดีจะได้ซ่อมแซมเองได้นะครับคลิปนี้เป็นไตเติ้ลนะครับใครอยากจะให้ เขาเรียกว่าบอกวิธีบางทีคนไม่รู้จักเขาเรียกว่าไม่รู้จักซ่อมเขาเรียกว่าไม่รู้จักที่จะ ซ่อมบ้านไม่รู้จักจะทำนู่นกลัวมันจะหนักไหมกลัวอะไรนี้ ก็ เขาเรียกว่า คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีบางทีเรื่องบางทีคนดูท่านผู้ดูท่านนะครับอาจจะเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยทำไม่เป็นบ้างอะไรเงี้ย คอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมมีวิทยาธรเป็นผู้หญิง วิทยากรนะครับเป็นผู้หญิงในเรื่องของการใช้งาน ในเรื่องของการทำนู่นทำนี่เองนะครับผมโอเค นะครับก็อยากรู้อะไรนะครับอยากให้ผมแนะนำเรื่องไหนถ้าผมรู้ผมก็จะมาบอกถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้กับท่านผู้ชมดู นะครับโอเคจากลาท่านไปก่อนMotorBeeสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ